สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม พระ รูปหล่อเหมือนหลวงปู่นะครับ รุ่นนี้ นะครับ ในเอกสาร นะครับมีการบอกไว้ว่า สร้าง มาก นะครับหลายร้อยองค์นะครับเพื่อ ให้คน ได้ บูชา และหลวงปู่จะได้ นำปัจจัยไปสร้าง สิ่งที่ขาดมากมายนะครับสมัยนั้น มีการ หาปัจจัยเพื่อจะได้ ก่อสร้าง และ หลวงปู่ก็ปลุกเสกไว้ ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้ลูกศิษย์ ส่วนหนึ่งก็ให้กรรมการ และศิษย์ที่ใกล้ชิด เอกสาร ยืนยัน ว่ามีการสร้างมากมาย นะครับหลายร้อยองค์นะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับลงเพื่อให้ทุกท่านได้ศึกษา นะครับ ชุดนี้จะสวยมากนะครับ เพราะว่า เอกสารบอกไว้ว่า หลวงปู่ทิม ชอบมากๆนะครับ รูปหล่อแต่ละองค์ จะ มีการ จานตรงหน้าอกไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพระ จำนวนมากนะครับ ทั้งหลวงปู่จานเองแล้วก็ลูกศิษย์ช่วยจานศิษย์ครอบครูก็มี มากมาย นะครับ จึง จานไม่หมดทุกองค์นะครับ นะบางองค์ก็ ไม่ได้จาน ตรง แถวนี้นะครับ แถวฐาน และก็ใต้ฐานก็จะมีการฝังนะครับ เห็นไหมครับนี่จานไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละองค์นะครับ นี่เหรอตัวหนังสือจะไม่เหมือนกันนะครับ สามองค์นี้หนังสือไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะหนังสือซ้อนนะครับ องค์นี้หนังสือเส้นเล็ก อันนี้หนังสือเส้นใหญ่นะครับ ครับ ตัวหนังสือจะเส้นใหญ่ แสดงว่า นั้นตัวหนังสือเส้นเล็กมากนะครับ นะไม่มีอะไร ตายตัวนะครับ ไม่มีอะไรให้บอกตำหนิ เพราะฉะนั้น ทุกท่าน อย่ายึดติดกับคำว่า ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้เหมือนเสี้ยนนะครับ ถ้าท่านเชื่อเช่นนั้น บ่งบอกว่าท่านกำลังหลงทาง นะครับ ของหลวงปู่มีมากมายนะครับ วัตถุมงคลเยอะมาก หลวงปู่สร้างไว้แต่สมัย 2,400 กว่านะครับ วัตถุมงคลเลยมีมากวัดวาสมัยนั้น กันดารนะครับอยู่กลางป่า หลวงปู่ไม่ได้ทำให้คน ขายจำหน่ายนะครับ จะมีบอกว่าทำเพื่อให้ญาติโยม มาทำบุญนะครับ แล้วก็ได้นำปัจจัย ซื้ออิฐหินปูนทรายซื้อไม้ สร้าง สิ่งที่ขาดหายมากมาย จนปัจจุบัน ก็ได้เห็น นะครับ หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจ นะครับพระมีมากมายหลายพิมพ์ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ ได้มีการ ขยายภาพไว้ เพื่อเป็น ได้ศึกษา นะครับ รูปนี้มีแผ่นเดียวหายากมาก